โต้ข่าวเม้าท์ยืนยันไม่ใช่ทีมนักร้องดังปอบลง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเมาส์ที่ทำเอาชาวโซเชียลตามสืบไม่หยุด หลังก่อนหน้านี้เพจดังอย่างคนลูกทุ่งได้ออกมาโยนบอมปริศนาถึงทีมนักร้องดังผู้จัดต้องเตรียมเครื่องดื่มอาหารไม่อั้น จนทางด้านผู้จัดการถึงกับเอือม ด่าไล่หลัง ซึ่งอีกหนึ่งสาวที่โดนพุ่งเป้าก็คือสาวลำไยไหทองคำจนต้องออกมาแก้ข่าวเป็นการด่วน ด้านลำไยไหทองคำได้เผยว่าอันนี้เจ้าภาพจะจัดให้ทุกงานอยู่แล้ว น่าจะเป็นธรรมเนียมของทางร้านหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ แต่ว่าเราไปเขาก็มีถามอยู่แล้วว่าจะให้ข้าวลงตอนไหนเป็นปกติ เขาจัดอะไรให้ก็กินตามนั้น ซึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับการตกลงกันระหว่างศิลปินและเจ้าภาพมากกว่า ว่าตกลงกันแบบไหนมีงบ service ให้เท่าไหร่ อันนี้เราไม่รู้ว่าหมายถึงใคร แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างศิลปินกับเจ้าภาพมากกว่า คือเราไม่ได้มีใครที่เกเรหรือเกิน limit อยู่แล้ว ทุกคนต้องรู้ limit ตัวเองในการทำงาน ทุกคนในวงของเราก็น่าจะรู้หน้าที่ของตัวเอง เพราะโตๆกันแล้ว เจ้าตัวยังบอกอีกว่าไม่กังวลแม้บางคนจะมองว่าเป็นตน และเรื่องดังกล่าวไม่ได้กระทบงานจ้างและคิวยังแน่นเหมือนเดิม